เต้ยจรินทร์พรแจกความสดใสเช็คอินเดนมาร์กภาพสวยทุกช็อต แต่เอ๊ะ ใครถ่ายเอ่ย เต้ยจรินทร์พรเหินฟ้าเช็คอินโคเปนเฮเกนเดนมาร์กแจกความสดใสมารัวๆหลายคนแอบอยากรู้ว่าใครถ่าย นางเอกสาวเต้ยจรินทร์พร นานๆจะได้เดินทางออกนอกประเทศ ล่าสุดสถานการณ์ของโควิด สิบเก้า ทั่วโลกค่อยๆ คลายปมล็อกปลดมาตรการต่างๆ แล้ว จึงได้เห็นนักท่องเที่ยวจากทั่วทุกมุมโลกออกเดินทางไปหาประสบการณ์ใหม่ๆแล้ว เช่นเดียวกับนางเอกสาว เต้ยที่ขอใช้เวลาว่างไปกับการพักผ่อนในประเทศเดนมาร์กซึ่งเธอเลือกเช็คอินที่เมืองโคเปนเฮเกนบอกเลยว่าวิวประเทศที่ว่าสวยงามน่ามองแล้วยังแพ้ความสดใสของเธอเลยจริงๆ เพราะมองเพลินสดใสไปทุกช็อตจริงๆ แต่อีกหนึ่งสิ่งที่แฟนคลับหลายคนอยากรู้ว่า เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะใครกันเป็นช่างภาพพี่เต้ยกันนะคะ ขอขอบคุณภาพเต้ยจรินทร์พรภาพเป็นแหล่งข้อมูลข่าว สนุก ดอท คอม ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ